ชีวิต รู้พิษทุกครา ปัญญานำพาสุขสาร ดับสิ้นทุกโศก ในโลกทุกกาล ผ่านพ้นวันวาน เบิกบานได้หยน ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง ขอความสุข ความเจริญในธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงมีแด่คุณโยมผู้ตั้งอยู่ในธรรมทั้งหลาย อาตมาภาพ พระปลัดเขมรัตน์เขมปัญโย มาพบกับคุณโยมผู้ฟังทุกท่าน ในรายการรัศมีธรรม ซึ่งบรรยายพิเศษเป็นประจำรอบค่ำอย่างนี้ ตามโอกาสที่มีเอื้ออำนวย สำหรับในค่ำคืนนี้นั้นเป็นค่ำคืนของวัน พฤหัสบดีที่ 30 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2564 ตรงกับวันแรม 9 ค่ำเดือน 10 ในวันนี้ นับได้ว่าเป็นวันดีๆ ที่ญาติโยมทั้งหลายนั้นได้เกิดมีซึ่งความสุขใจถึงแม้ เราเองก็อาจจะอกสั่นขวัญแขวนไปบ้างในเรื่องของน้ำที่หลากไหล เป็นเรื่องที่อยู่ในธรรมชาติก็ต้องยอมรับและปรับสภาพไป ต้องป้องกันตนเองให้ได้ นะแล้วก็ป้องกันใจไม่ให้ว้าวุ่นเกินไปนะกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมา งั้นในบรรยากาศของค่ำคืนนี้ก็ฟังธรรมะสักหน่อย แล้วก็จะได้หลับนะอย่างมีความสุขแล้วก็มีความอิ่มเอมใจ เพราะถือว่า ก่อนจะหลับไหลก็มีพระมาให้พรไว้ในส่วนนี้ ถ้าไม่ติดเรื่องอะไรก็จะพยายาม นะหาเวลาในการบรรยายให้ได้ครบทุกวันทั้งสัปดาห์ที่มี แต่หากว่าติดขัดนะในเรื่องของภารกิจนะในส่วนนั้นส่วนนี้ก็ ค่อยขออภัยกันไป เอาวันนี้ยกคำประพันธ์ไว้บทหนึ่งว่า ชีวิตรู้พิษทุกครา ปัญญานำพาสุขสาร ดับสิ้นทุกโศกในโลกทุกกาล ผ่านพ้นวันวานเบิกบานได้ยน คำว่าชีวิตรู้พิษทุกคราเพราะว่าในชีวิตของพวกเราเนี่ย ส่วนใหญ่เราไม่ค่อยได้พิจารณาหรือว่าในการที่ว่าใคร่ครวญในสิ่งใดๆก่อนที่จะลงไม้ลงมือทำความสำคัญของตรงนี้ก็คือการให้เรานั้นได้รู้จัก วิเคราะห์แยกแยะแล้วก็พิจารณาในส่วนต่างๆให้ชัดเจน นะใคร่ครวญให้เข้าใจแล้วก็ค่อยๆลงมือทำไปในส่วนที่สำคัญสำคัญในชีวิตนี้ บางทีหุนหันพลันแล่นเนี่ย ไอ้พลาดพลั้งมันเกิดมี แต่ถ้าเราวิเคราะห์ให้ดีคิดให้ดีซะแล้วแล้วค่อยลงไม้ลงมือทำมันก็มั่นคง แล้วก็ไม่ใช่แค่เรื่องเดียวด้วยทุกเรื่องในชีวิตประจำวันของเรานั้นล้วนแต่ต้องใช้ความคิดให้มาก แต่ไม่ใช่เป็นคนคิดมาก แต่รู้จักใช้ความคิดให้มาก ในเรื่องต่างๆไม่ให้เกิดความลุ่มหลง คนที่คิด รู้วางรู้ปลงไอ้เรื่องความลุ่มหลงก็จะหายไป ในชีวิตของแต่ละคนแต่ละท่าน เรียกว่าในชีวิตประจำวัน ฉะนั้น คนที่สามารถ พิจารณาแยกแยะอย่างพระสงฆ์เราเนี่ยต้องพิจารณาเนืองๆทุกรูปแบบ ตั้งแต่ตื่นเลย หยิบคว้าเอาจีวรมาก็ต้องพิจารณาแล้ว ว่าจีวรนี้ปริสังขายโยนิโสจีวรังปริเสวามิเนี่ย จีวรนี้เราห่มเพื่อป้องกัน เหลือบยุงลมแดดป้องกันความหนาวความร้อนแล้วก็ป้องกันความอุจจาระ ที่โยมจะเห็นภายใน เพราะร่างกายของมนุษย์เราเนี่ยมันก็ไม่ได้น่าดูสักเท่าไหร่ ในส่วนที่เป็นรูปขันธ์ นั้นมีผ้าเอาไว้ปิดกั้นไม่ให้มันกลายเป็นชีเปลือยไป ในแต่ละวันบางทีเราเดินเข้าไปในสถานที่ใดนั้นเนี่ย ให้ความเป็นชีเปลือยนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องที่เขายอมรับ ในโลกของเรา เว้นแต่บางประเทศ บางประเทศเนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นลัทธิหนึ่งลัทธิที่เขาไม่ใส่อะไรเลยนุ่งลมห่มฟ้า เดินแกว่งไปแกว่งมาว่างั้น เขาก็ถือว่าเป็นอรหันต์ นะเพราะไม่ยึดติดนะกับเรื่องของเสื้อผ้าอาภรณ์เขาก็แต่งกันแบบนั้นคือไม่ใส่อะไรเลยมีพัดหนึ่งอันแล้วก็ปัดแมงวันเท่านั้นเอง แต่ในความเป็นพระศาสนาพุทธเราไม่ได้ให้แต่งอย่างนั้น มีผ้าบังสุกุลก็คือจีวรที่เราเย็บย้อมแล้วก็ ในส่วนของการได้นำมาห่มนะก็ไม่ได้ว่ามากมาย นะเพียงแต่ว่าก็ใช้นะเพื่อเป็นประโยชน์นะเสมอกันแล้วก็เข้านอกออกในในที่ใดนั้นก็ห่มได้ทั่วกัน นะเป็นปริมณฑลคือไปได้ทุกที่เลย จะเดินห้างหรือจะเข้าในรั้วในวังหรือจะไปในทิศทางใด ก็ใส่จีวรหรือห่มจีวรไปนะก็สามารถเข้านอกออกในได้ทั้งนั้น แต่ถ้าไปมันทงโทมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ นะน่าดูในตัวเราเองเนี่ยก็ยังไม่ได้น่าดูนะอย่างเราเห็นตัวเราเองอยู่ทุกวัน ก็ไม่ใช่ว่ามีความสุขสันต์กับรูปขันธ์ของตนนะเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องที่ไม่งาม นะนั้นโยมเห็นเข้าก็จะว่าได้ งั้นชีวิตรู้พิษทุกขาเนี่ยตั้งแต่ตื่นเช้ามาก็พิจารณาเรื่องจีวรแล้วอ้าวถึงเวลาอาหารการกินตั้ง บูชาเบื้องหน้า โยมถวายไม่ว่าจะเป็นปิ่นโตไม่ว่าจะเป็นข้าวปลาอาหารต่างๆนานาก็ต้องพิจารณาไว้ ว่าเราไม่ได้ฉันเพื่อความเมามันสนุกสนานหรือไม่ได้ฉันเพื่อความบันเทิงตกแต่ง ในส่วนใด นะไม่ใช่ฉันเพื่อร่างกายนี้หมายมันมีกล้ามเนื้อมันมีความ หล่อเหลามันมีความ ในส่วนของ แข็งแรงใดๆแต่ว่าเราฉันเพื่อดับเวทนาอันเป็นความหิวเท่านั้นให้มันหายไป แล้วก็เว้นเวทนาใหม่ไม่ให้มันเกิดขึ้นโดยเร็ว เท่านั้นเองนะฉะนั้นอาหารเหล่านี้ก็เป็นไปเพื่อพลังงาน นะใจเข้าใจง่ายคือพลังงานทั้งนั้น ไม่ได้หลงไหลว่าไอ้นี่ทอดไอ้นี่มันไอ้นี่หวานไอ้นี่เปรี้ยวเผ็ดนะเค็มใดๆนั้นก็เป็นแค่เราฉันให้มันอิ่มไปแล้วก็แล้วกัน นะที่สุดแล้วก็ผ่านพ้นไป จะเข้าสู่เสนาสนะกับพิจารณาว่า เป็นไปเพื่อนะความปลอดภัยจากเหลือบยุงลมแดดและสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลายเพราะว่า ถ้าเราไปอยู่ในที่ที่มันโยกเยกลมพัดผ่านมาผ่านไปอย่างนี้ไอ้ล้มคลืนหรือว่าพังลงมาทับตายมันก็เสียหายสมัยก่อนเนี่ยเขาห้ามเลยนะคุณโยม นะจะอยู่ในแคร่หรืออยู่ในที่มุงที่บังเนี่ยต้องให้แข็งแรง อย่างอาตมาภาพเองทำกุฏินี่ก็ต้องเป็นกุฏิที่เหมาะสม นะถือว่าเป็นความแข็งแรงด้วยแล้วก็เป็นเรื่องที่จะต้องป้องกันในเรื่องของเหลือบยุงลมแดดและสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลาย ไม่ใช่นอนนอนไปอยู่ดีๆงูเงี้ยวเขี้ยวขอเข้ามานอนด้วยอย่างนี้ไม่ได้ มันก็เป็นเรื่องที่อันตรายฉะนั้นพระเจ้าทรงตรัสนะแล้วก็ให้เราพิจารณาในการสร้างกุฏิไว้เนี่ยเขามีระเบียบมีกฎอย่างชัดเจน นั้นเพื่อความปลอดภัยของหมู่สงฆ์ทั้งหลาย อาจจะฉันอยู่ยายามที่เรานั้น ถึงขั้น เจ็บหัวป่วยไข้ ก็พิจารณาคิลานเภสัชไป ว่าฉันเพื่อดับเวทนาเท่านั้นนะไม่ใช่ฉันเพื่อบำรุงให้แหม เป็นอาหารเสริมทั้งหลายฉะนั้นบางทีเนี่ยเราเองก็มีญาติโยมที่เป็นห่วงเป็นใย ฝากอาหารเสริมมามากมายสุดท้ายต้องไปซื้อมาเสียเงินเสียทอง เราก็ต้องบอกว่าเว้นไว้ แต่เพราะความเกรงใจแล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่เราจะเอามาใช้นะญาติโยมเองก็ปรารถนาดีแหละแต่ว่ามันก็เกินไปเดี๋ยวนี้คุณโยมมันไม่ใช่บาท2บาทนะ 2-3 พันบาทนะชุดหนึ่งเนี่ย เราเองก็บอกอยู่ได้นะคำว่าอยู่ได้ก็คือให้มันเป็นไปตามวิธีของมัน ดังนั้นก็อาศัยเพียงแค่นะความจำเป็น บางทีก็ครอบจักรวาล เม็ดเดียวคุ้มได้ ปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ปวดฟันสารพัดเรื่องก็เอาละครอบจักรวาลพาราอย่างนี้ หรือว่าจะมีเรื่องของยาทาก็อธิษฐานเป็นยาทาเพื่อดับเวทนาไม่ใช่ทาให้มันหน้าตาดี แต่เป็นการทาเพื่อให้ดับเวทนาอย่างบางทีผดผื่นที่มีเนี่ยทาไปแล้วมันหายคันก็แล้วไป นะนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งฉะนั้นทุกอย่างต้องพิจารณาหมดเลยคุณโยม นี่แค่เฉพาะพื้นฐานนะ ยังไม่รวมการพิจารณาถึงเรื่องที่มันสูงขึ้นไปกว่านี้นะพิจารณาถึงกรรมะที่เรานั้นกระทำทุกเวลาที่มี นะเพราะกรรมเหล่านี้มันเป็นของเราเองคนอื่นไม่รู้เรื่องหรอกคุณโยมตัวเราย่อมรู้ตัวเอง นะเพราะมีกรรมเป็นของตนนี่ นะไม่สามารถจะหลุดพ้นจากกรรมทั้งหลายอย่างวันนี้เองก็มี ข่าวปลดท่านเจ้าคณะจังหวัด3รูปร่วงหล่นลงมา จากฟากฟ้าสุราลัย ตกหวบลงมาก็เพราะว่าต้องมีเหตุมีปัจจัยนี่เป็นคำสั่งปลดทันทีทันใด นั่นก็เพราะว่า เป็นเรื่องที่อาจจะทำอดีตไว้นะปัจจุบันก็เลยให้โทษภัย นะสุดท้ายแม้เป็นใหญ่ก็ปลดได้คุณโยมเหนือฟ้ายังมีฟ้านะเป็นเรื่องที่แม้พระสงฆ์เรานั้นนะก็ยังมีเหนือฟ้าเหนือพระสงฆ์เราได้ในส่วนนี้ เพราะเราอยู่ภายใต้การปกครองระบอบระเบียบเขามี นะกฎหมายนะรวมถึงพระราชอำนาจทั้งหลายเหล่านี้ก็เป็นเรื่องที่ ทรงใช้ตามความเหมาะควร ดังนั้น เป็นเรื่องที่เราต้องพิจารณาว่ากรรมะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเฉพาะตน ไม่มีใครที่จะหลุดพ้นหรือหนีพ้นได้ ในเรื่องของความเสื่อมอัญชรามาถึงทุกวันไป บางทีเราสนทนากับญาติโยมก็ต้องบอกไว้ว่าวันนี้เรายังแข็งแรงวันหน้าเราก็ต้องเสื่อมสลาย มีแต่ความเสื่อมไปเสื่อมไปเสื่อมไปจะมายึดมั่นถือมั่นกับตัวเราไม่ได้เพราะว่า ไอ้ความแข็งแรงมันก็ไม่ได้อยู่กับเราได้ตลอดเวลา ฉะนั้นมันก็ต้องมีความอ่อนล้าอ่อนแรงเป็นไปตามวาระของรูปขันธ์ในร่างขันธ์ที่มันเป็นอย่างนี้ รวมถึงในเรื่องของความตายที่จะต้องเกิดขึ้นกับเราไม่วันใดวันหนึ่งก็ต้องเกิดมี เราก็ต้องพิจารณาอย่างนี้อย่างสม่ำเสมอ อย่างนั้นเพื่อความไม่หลงหรือไม่ละเมอ บางคนก็นึกนะเพ้อนึกว่าแหมฉันจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ตลอดไปไม่มีทางคุณโยม ฉะนั้นอะไรที่ เราใช้ชีวิต ไปด้วยความสงบสุขเท่าที่เรามีโอกาสก็ใช้ไปนะเพราะวันหนึ่งวันใดมันไม่มีโอกาสแล้วคุณโยม แต่ใช้ในเรื่องนี้ นะเพราะว่าร่างขันเนี่ย ยาวที่มันเจ็บหัวป่วยไข้หรือว่าอ่อนแรงมากมีเราจะไปที่นั่นที่นี่แล้วก็ไม่มีทาง จะไปใช้ในเวลานั้นอย่างนี้มันไม่ใช่เรื่องที่ควรใช้เลย แต่บางคนอยากจะไปที่นั่นที่นี่แต่สภาพคือต้องแบกไปคุณโยมต้องเอารถเข็นไป หรือไม่ก็ต้องไปซื้อรถที่มันแพงๆได้หลายล้านเอาแบบกดปุ่มแล้วเนี่ยแล้วมันเลื่อนเก้าอี้ออกไป แล้วก็เข็นต่อไป ไปทางเรียกว่าไป ทุกที่ตามโอกาสหรือตามกาลนะหรือจะไปตามงานนะก็แล้วแต่แล้วก็ต้องหารถแบบนั้นแล้วก็ นั่งไป แต่ว่ามันก็ต้องเป็นเฉพาะผู้มีอันจะกินนะคนที่ไม่มีอันจะกินก็นั่งไม่ได้ นะและใจลูกหลานเข็นหอบสังขารเราไปเนี่ยมันก็ไม่สามารถ ที่จะไปได้เพราะว่าด้วยอายุขัยคุณโยม นะชรามันถึงเวลานะมันไม่ไหวก็ต้องยอมรับสภาพไป สิ่งนั้นจะไปฝืนมันก็ไม่ได้ นะเราก็ต้องหมั่นพิจารณาฉะนั้นยามที่แข็งแรงอยู่ก็ต้องรีบขนขวาย จะกินก็กินไว้จะเที่ยวก็เที่ยวไว้จะใช้ชีวิตยังไงก็ใช้ให้คุ้มค่า เพราะวันใดวันหนึ่ง มันต้องถึงแก่มรณะ ในโลกนี้แล้วก็สิ้นสุดกันไปไปโผล่โลกหน้า เพียงแต่กว่าที่จะไปมรณะเราทำอะไรไว้เท่านั้นเอง งั้นพอชีวิตรู้พิษทุกขราซะแล้วเนี่ยปัญญานำพาสุขสารไอ้ตัวปัญญาคือตัวรู้เนี่ยมันจะจัดการ นะนำพาเราไปในทิศทางที่นะสุขสารทุกรูปแบบ นะในชีวิตประจำวัน ฉะนั้นในชีวิตประจำวันก็แปลว่าตั้งแต่เช้าถึงเย็นเนี่ย ไอ้ตัวปัญญามันจะพาเราไปในที่ที่เหมาะควรเท่านั้นเลยเช่น ตื่นเช้ามาอะไรมันสงบตรงไหน มันก็จะพาเราไปอยู่ในที่เหล่านั้น ตรงไหนสงบตรงไหนร่มเย็นตรงไหนมีความสุขทุกวันหรือทั้งวัน มันก็จะพาเราไปอยู่ในที่นั้น อะไรที่เป็นโทษภัยอะไรที่เป็นเวรภัยมันก็ไม่จัดการให้เราไปห้ำหั่นกับใครเลยมันเบรกหมดเลย มันจะรู้ดีรู้ชั่วยับยั้งชั่งใจ แล้วก็จัดการเรากิเลสทั้งหลายที่จะมีความโลภความโกรธความหลงใดๆมันจะไม่ให้เกิดหรือไม่ให้ไหลมาในใจของเราในส่วนนี้ เพราะตัวปัญญาคือตัวรู้เนี่ยมันจัดการตัวเอง ได้อย่างดีคำถามคือไอ้ปัญญาตัวนี้มันจะมีกับเราไหมล่ะ ในแต่ละวัน ดังนั้นปัญญานำพาสุขสารดับสิ้นทุกโศกในโลกทุกกาล ผ่านพ้นวันวานเบิกบานได้หย่นนั้นพระเราที่ปฏิบัติกันเนี่ย หรือบาสกบาสิกาหรือญาติโยมทั้งหลายเนี่ย ที่ปฏิบัติทั้งหมดทั้งมวลก็เพื่อให้ปัญญามันเกิด แล้วมันก็จะได้ไม่พาเราไปเตลิดหรือเกิดปัญหาทั้งหลาย ไม่ทำให้เรามีความโลภไม่ทำให้เราไปหลงกับความเสียหายใดๆหรือไม่ให้เรานั้นมีเพศภัยจากการอาฆาตพยาบาทปองร้ายในตัวปัญญามันจัดการให้หมดเลย ฉะนั้นในตัวปัญญาที่ว่าเนี่ย จะเกิดขึ้นกับเราได้ก็ต่อเมื่อเราปฏิบัติพิจารณาอย่างถ่องแท้ซ้ำแล้วซ้ำอีก เหมือนคนวิจัยคุณโยม วิจัยในเรื่องต่างๆจนถ่องแท้จนรู้เลยว่าโอ้นี่ต้นกำเนิดมันมาจากตรงนี้ ผลลัพธ์มันออกมาตรงนี้รู้กระบวนการรู้ขั้นตอน นะดูแลได้เป็นอย่างดีจนสุดท้ายมันก็ผลิดอกออกผลได้ จะเป็นต้นไม้หรือว่าจะเป็นในเรื่องของการเพาะเลี้ยงอะไร คนที่เขาทุ่มเททำวิจัยเนี่ยเขาก็สามารถรู้ผลลัพธ์ได้ นะเพราะเขาเข้าใจในกระบวนการ แต่เราไม่ได้ปลูกต้นไม้เราปลูกในเรื่องความดี ฉะนั้นในต้นของความดีที่มันจะเกิดขึ้นได้อย่างนี้มันต้องให้ปัญญาเป็นตัวรับรู้ นะว่าเราสามารถที่จะแยกแยะผิดชอบชั่วดีได้เหมือนดังครู นะพระเจ้าเนี่ยตั้งแต่สมัยที่พระองค์ทรงมีพระชนชีพอยู่พระองค์ก็เป็นครูเป็นบรมครู ที่อย่างรู้แล้วก็ชี้ทางให้เรา นั้นคนมีปัญญาในสมัยก่อนเนี่ยจะเดินตามรอยบาทพระศาสดาอย่างสิ้นสงสัยเลย นะเพราะมันเห็นผลลัพธ์ตลอดเส้นทางที่เดินทางไปมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขมีแต่ความสดใสในส่วนนี้ ธรรมชาตินั้นมีอยู่ก่อนแล้ว นะเป็นเรื่องของคุณงามความดี เพียงแต่พระองค์ทรงชี้ให้เราได้ย้ำเห็นอีกครั้งหนึ่งเท่านั้นเองเพราะเราไม่มีโอกาสได้เห็นเอง ทำไมจึงไม่มีโอกาสได้เห็นเพราะเราไม่เข้าใจหรอกนะว่าสิ่งที่เห็นเองนั้นเนี่ย มันจะมีความหมายไปในทิศทางแบบไหน นะต้องลองผิดลองถูกกันมากมายแต่พระองค์นั้นสามารถชี้ให้เราได้ว่านี่ถูกนี่ผิดชัดเจน นั่นแค่เรื่องของศีลเนี่ย บางคนเกิดมาก็มีศีลเลยนะซึ่งมีศีลอยู่แล้ว เป็นคนมีอุปนิสัยที่เป็นนิสัยที่ไม่เบียดเบียนใครอยู่แล้ว นะไม่ดื่มเหล้าเมาไม้อยู่แล้วนะไม่เสพสิ่งของมึนเมาอยู่แล้วไม่ชอบประพฤติในเรื่องของ กามคุณในรูปแบบของ กามารมณ์ทั้งหลายนั้นไม่ชอบอยู่แล้ว ไม่ชอบว่าใครไม่ชอบพูดถึงคนนั้นคนนี้ในทางเสียหายไม่พูดคำหยาบเนี่ยเป็นโดยนิสัยอยู่แล้ว หรือแม้กระทั่งไม่ได้ปรารถนาอยากจะได้ทรัพย์ของใครมา เป็นโดยนิสัยอยู่แล้วตั้งแต่เกิดเลย ก็เรียกว่ามีศีลเป็นนิสัยก็แล้วกัน ฉะนั้น พอมีศีลเป็นนิสัยอยู่แล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนดีโดยกำเนิด นะคือเกิดมาก็ดีเลย ซึ่งเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วก็รักษาความดีเหล่านั้นต่อไปเท่านั้น อย่าปล่อยให้ความไม่ดีทั้งหลายมันมาครอบงำนะไม่ใช่ว่าต้องไปน้อมนำทำให้มันเห็นโทษซะก่อนแล้วจึงได้เข็ดหลาบนะอย่างนั้นก็ไม่ควร งั้นบางคนที่เขาเกิดมาแล้วเขาสามารถนะที่จะมีปัญญามาตั้งแต่เกิดเลยเนี่ยรู้ดีรู้ชอบรู้ชั่วนะ เขาก็สามารถทำตัวเองให้ผ่องใส ไม่เอาตัวเองนั้นไปทำให้ก่อเกิดนะความเศร้าหมองใดๆนี่คือธรรมชาติที่มันมีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าพระศาสนาเราเนี่ยเป็นศาสนาที่เข้าไป อธิบาย นะเพื่อชี้ให้เห็นเพศภัย ในส่วนที่มันดีหรือร้ายนะถ้าดีก็ให้เห็นนะความเป็น นะผู้มีชัยในการที่จะไปถึงปลายทางได้เร็วไวนั่นก็ส่วนที่ของคุณงามความดี แต่ในส่วนของเพศภัยก็คือการได้ชี้เห็นโทษภัยว่าถ้าทุศีลแล้วจะเป็นอย่างนั้นนะถ้าเกเรแล้วจะเป็นอย่างนี้ นี่คือธรรมชาติที่มันมีอยู่แล้ว นะแม้พระองค์นั้นนะไม่ได้เห็น นะแต่มันก็เกิดมีเพียงแต่ว่าพอพระองค์ทรงเห็นซะแล้วเนี่ยท่านก็ชี้พระองค์ก็ทรงชี้ เราก็เลยรู้ดีชัดเจนขึ้นมา ฉะนั้นนี่คือสิ่งสำคัญว่าถึงแม้ไม่มีศาสนาในโลก แต่เราเองก็ต้องเข้าใจว่าวิถีชีวิตมันก็จะเป็นไปอย่างนี้ เพียงแต่ว่าเราแค่ไม่สามารถจะรู้กระบวนการต่างๆว่าเราจะไปในทิศทางที่ดีหรือไม่ดี ไอ้ทิศทางที่ดีมันจะไปได้ถึงขนาดไหนเราก็ไม่รู้เลย นะเพราะว่าโอกาสในความลุ่มหลงมัวเมามันมาก เกิดมาเนี่ยถ้าเราถูกสอนมาเลยว่าต้องโลภนะเราก็จะไม่รู้เลยเราก็นึกว่าเขาโลภกันเหมือนกันคือโลภเหมือนเหมือนกันก็นึกว่าไอ้สิ่งที่เราทำเหมือนเหมือนกันเนี่ยแปลว่าดีแล้ว หรือเขา เกิดมาแล้วก็เมากันทั้งเมืองทั้งบ้านทั้งเมืองก็นึกว่าไอ้ความเมาเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้ว นึกว่านั่นน่ะดีแล้ว หรือเกิดมาแล้วเนี่ย สามารถผิดครอบครัวกันไปได้อย่างนี้มั่วกันไปหมดอย่างนี้ก็นึกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีแล้วทุกวันนี้ก็เป็นอย่างนั้น ก็นึกว่าไอ้การที่ มีความสัมพันธ์ ตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้างนะมั่วกันไปหมดเนี่ยก็นึกว่าเป็นเรื่องปกติไปแล้ว กลายเป็นเรื่องที่ยอมรับกันไปได้ อย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นเราไม่สามารถจะแยกแยะได้เลยว่าอะไรมันร้อนรนอะไรมันผ่องใส แต่เมื่อเรามีโอกาส ได้เดินตามรอยบาท ที่พระศาสดาทรงชี้ไว้ จึงเห็นเลยว่าอะไรที่มันร้อนรนกิเลสทั้งหลายเนี่ยที่มันครอบงำหัวใจ มันครอบงำไปแล้วเนี่ยมันเกิดเพศภัยอย่างไรกับตัวเรา นั้นเริ่มรู้แล้ว หรือว่าคนที่ละวางกิเลสแล้วจะไปสู่ความสงบอันเป็นบรมสุขได้อย่างไรนะก็รู้แล้วในส่วนนี้ ฉะนั้นธรรมะทั้งหมดที่นำมากล่าวเล่าให้ญาติโยมได้ฟังก็เป็นพิธี ที่เรานั้นจะสามารถพิจารณาให้ปัญญาเกิดขึ้นมาในส่วนทั้งหลาย ถ้าปัญญามันเกิดขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันหลังที่เราเห็นเราก็แยกแยะผิดชอบชั่วดีได้ คนที่แยกแยะในเรื่องต่างๆได้นะจนถ่องแท้จนเข้าใจ นั่นแหละนะไอ้ความสุขทั้งหลายมันก็หลั่งไหลมาเพราะเรารู้เลยว่าตรงนี้ร้อนนะตรงนี้เย็นนะตรงนี้ควรนะตรงนี้ไม่ควรนะ นี่คือปัญญามันแยกให้เราอย่างนี้ แล้วก็รู้เลยว่าจะต้องยับยั้งชั่งใจเบรกปากเราเบรกตาเราเบรกกายเราเบรกในสิ่งที่เป็นความคิดของเราทันที ไม่ให้คิดในเรื่องที่มันไม่ดีอะไรที่มันไม่เหมาะไม่ควรอย่างนี้ก็เบรกห้ามล้อไว้เลย แต่ถ้าเราไม่มีเรื่องพวกนี้แล้วก็หลุดเลยคุณโยมอยากจะด่าใครก็ด่าอยากจะว่าใครก็ว่า ไม่ได้พิจารณาเลยว่าไอ้ด่าเขาแล้วเนี่ยมันทุกข์ที่เราแค่ไหน หรือว่าในเรื่องที่เราจะไปหลอกลวงหรือจะไป พาดพิงใคร แต่สุดท้ายมันจะย้อนกลับหาเราเร็วไวกลายเป็นกรรมที่มันผูกให้เราต้องกลับไปเจอโทษภัยจากสิ่งที่เราทำเอง ฉะนั้นในเรื่องพวกนี้มันจะเสียหายทั้งนั้น แต่ถ้าเรามีปัญญาซะแล้วมันก็จะเบรกห้ามล้อเราได้ ในส่วนนี้เขาจึงให้เจริญปัญญาโดยเกิดจากอะไรเกิดจากการพิจารณา อบรมบ่มเพาะ ในเรื่องของนิสัย ที่เรามี ไอ้การที่เราบอกว่าเจริญภาวนาเจริญภาวนาอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยคือการอบรมนิสัยของเราให้มันเดินอยู่ในคุณงามความดีอันมีมรรคแปดเป็นแนวทาง ถ้าเราอบรมมรรคจริงๆก็คืออบรมนิสัย อบรมให้เราเป็นคนพูดดีขึ้นอบรมให้เราเป็นคนที่คิดดีขึ้นอบรมให้เราเป็นคนที่กริยาอาการหรือการกระทำทั้งหลายให้ดีขึ้น กว่าเดิมที่เคยมีมานั้น หรือแก้ไขแต่สิ่งใดที่เราชอบหรือติดเป็นนิสัยแล้วมันเสียหายก็เว้นไว้บางคนเป็นคนเสียงดัง บางคนเป็นคนดุบางคนเป็นคนที่ชอบด่าชอบว่าพอเราเจริญภาวนาอบรมบ่มเพาะนิสัยของเรามันก็ขัดเกลาได้ ฉะนั้นเป้าหมายของการปฏิบัตินั้นก็ไม่ใช่เพื่อใครเพื่อตัวเราเองเท่านั้น จะให้ปลอดภัย จากเพศภัยทั้งหลายที่มันเข้ามาถาโถมใส่กับว่าเราไปทำกรรมไว้ มันจึงรับผลของการกระทำ ฉะนั้นพอปัญญามันมากซะแล้วเนี่ยมันก็จะนำพาให้เรานั้นพบความสุขสาร นะความสุขสารที่ว่านั้นก็คือสุขทุกสถานเลย ไม่ว่าเราจะเติบโตไปอยู่ในที่ใดหรือที่ไหน แม้กระทั่งวัยของเราจะเป็นวัย แก่เฒ่าหรือจะเป็นวัยหนุ่มวัยสาวหรือจะเป็นวัยใด ไอ้ความสุขสารด้วยปัญญาที่เรามีกำกับไว้เนี่ยมันก็จะทำให้เรานั้นมีความสุขตลอดเวลา นั้นดับสิ้นทุกโศกในโรคทุกการ นะผ่านพ้นวันวานเบิกบานได้หย่นพอถึงที่สุดแล้วเนี่ย วันวานที่เราเคยทำอะไรที่มันผิดพลาดพลั้งไปเมื่อปัญญามันทำให้เราแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนิสัยใหม่แล้วเนี่ย นะมันก็ไม่สามารถที่จะกลับไปรับโทษเก่าที่เราเคยรับมาแล้วได้ในส่วนนี้ มันเหมือนคนรับโทษไปแล้วเนี่ย พอออกมาใหม่แล้วเราปรับเนื้อปรับตัวใหม่มันก็ก้าวไกลในเรื่องของคุณงามความดี ผลลัพธ์ที่เกิดมีก็เป็นที่ยกย่องเชิดหน้าชูตาได้เพราะว่ามันเปลี่ยนแปลงแล้ว เขาเรียกเปลี่ยนพฤติกรรม จากมีกิเลสมาก พอละกิเลสได้มันก็กลายเป็นอีกคนหนึ่ง จากปุถุชนพอละกิเลสได้มันก็ขึ้นเป็นอริยบุคคล มันก็ไปอีกประโยชน์หนึ่ง นะนั้นทุกอย่างเคยติดคุกติดตารางมาพอออกมาแล้วนะเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ทำสุจริต มันก็ไปอีกแบบหนึ่ง นะเราสามารถจะเปลี่ยนแปลงตนเองได้ ฉะนั้นในตัวปัญญานี่แหละมันทำให้เรานั้นก้าวไกล คนที่จะคิดทำพูดใดๆเนี่ยปัญญาที่มันนำพาให้มันจะพาไปในทางที่ถูกที่ควร คนเจริญในทางธรรมนั้นไม่ใช่เอาความร่ำรวยมาเป็นข้อวัดนะคุณโยม เราไม่ได้ชี้วัดกันด้วยความร่ำรวยว่านี่ฉันทำบุญไว้มากฉันต้องรวยนะ นี่ฉันใส่บาตรทุกวันฉันต้องรวยนะ ความรวยไม่ได้เป็นตัววัด ของความสุขเสมอไปคนรวยทุกข์มากมายคนรวยตายก็มากคนรวยเจ็บป่วยก็เยอะ แต่คำว่ารวยหรือคำว่าเจริญรุ่งเรืองนั้นเนี่ยบางคนไปคิดเอาบุญเข้าแลก นึกว่าสิ่งเหล่านี้มันจะแลกกับเรื่องความรวยได้ เรื่องรวยไม่รวยนั้นเป็นเรื่องของวาสนาเป็นเรื่องของปัญญาที่เราทำว่าเราจับต้องเกี่ยวเนื่องกับเรื่องค้าขายอะไรหรือกิจการงานใดๆเราจับถูกนะจังหวะมันได้ไหมหรือได้แค่ไหนหรือได้เท่าไหร่หรือได้จังหวะใด นะมันก็เป็นเรื่องที่แต่ละคนใช้ปัญญาของตน นะฉะนั้นมันมีทั้งเก่งแล้วก็มีทั้งเฮง นะก็คือคนที่มากไปด้วยบุญด้วยวาสนา แต่ไม่ได้แปลว่าทำวันนี้แล้วจะร่ำรวยขึ้นมา อย่างพรุ่งนี้เนี่ยเป็นวันที่โอ้หลายคนปรารถนาอยากจะได้รางวัลใหญ่ แต่ถามว่าทุกคนมีโอกาสนะในการจะเข้าถึงมากน้อยเพียงไรมันก็มีแค่1ใน70กว่าล้านคนซึ่งมันเป็นแทบเป็นไปไม่ได้ ว่าหนึ่งในนั้นจะเป็นเรานะฉะนั้นโอกาสมันน้อยมาก นะเพียงแต่มันเป็นความหวังลมๆแล้งๆไป นั้นเราจะไปทุ่มเทตัวเองว่าหลงไหลนึกว่าเราจะเป็นหนึ่งใน คนส่วนน้อยนะมันก็ไม่ใช่ในส่วนนี้ นะเพราะมันน้อยมากคุณโยม1ในล้าน ที่มันจะมีโอกาสพบผ่านนะซึ่งผลลัพธ์นะที่เป็นรางวัลดีๆนั้นเราเองใช้ปัญญาในการปฏิบัติชอบปฏิบัติดีรวมถึงหาการหางานดีๆทำให้มันเกิดกำไรอันนั้นได้แน่นอน ได้โดยเรียกว่าไม่ต้องลุ้นเลยเพราะว่ามันมาแน่อย่างนี้เป็นต้น แล้ววันนี้ก็เลยฝาก ธรรมะเอาไว้ให้ญาติโยมทั้งหลายได้พิจารณาว่าชีวิตรู้พิษทุกครา ปัญญานำพาสุขสาร ดับสิ้นทุกโศกในโลกทุกกาล ผ่านพ้นวันวานเบิกบานได้ยนฉะนั้นคนที่ใคร่ครวญก่อนแล้วจึงทำทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านั้นมันจึงสดใส ก่อนที่เราจะทำอะไรที่มันไม่ดีไม่งามเราพิจารณาซะแล้วมันจะเริ่มยับยั้งชั่งใจไอ้ตัวปัญญาที่มันโผล่ขึ้นมามันจะเห็นเพศภัย มันจะเบรกห้ามล้อเราไว้ไม่ให้เรานั้นเผลอไผล ท่านคนที่นะพออยากจะด่าใครสักคนแต่คิดไปคิดมาไม่ด่าดีกว่า นั่นแปลว่าคิดแล้วใคร่ครวญแล้ว นะหรืออยากจะทำร้ายใครสักคนหนึ่งคิดไปคิดมาเดี๋ยวมันมีกรรมสะท้อนกลับหาเรา ก็เริ่มเบรกแล้วเริ่มไม่ทำแล้ว นั้นในทุกๆสิ่งทุกอย่างถ้าเราคิดซะก่อน หรือใคร่ครวญซะก่อนหรือพิจารณาซะก่อน เราจะไม่มีโอกาสได้ทำในสิ่งที่เลวร้าย แต่ทุกครั้งที่เขาจะบอกรู้เท่าไม่ถึงการคิดไม่ทันนั่นก็เพราะอะไรเพราะปัญญามันไม่ได้เกิดนะเราทำลงไปโดยไม่ได้ใคร่ครวญเลย มันก็เลยเสียหายทุกอย่างทุกสิ่ง แต่บางคนไปลงการพนันลงเป็นแสนนึกว่าจะได้คืนเป็นล้าน นะไม่ทันได้ใคร่ครวญถึงสิ่งที่มันจะติดลบเลยว่ามันคุ้มไหมกับเงินแสนที่เราลงไปในครั้งนี้ ถ้าเราพิจารณาซะดีเงินแสนมันก็อยู่ของมันดีๆเราจะไปลุ้นอย่างนี้มันก็ไม่ควรมันก็จะเบรกเลย นะหรือว่าคนที่จะดื่มด่ำกับสุราเมรัยทั้งหลายเนี่ย มันพิจารณาซะแล้วมันก็จะรู้ไอ้ร่างขันของเรามันก็ ลำพังก็เสื่อมนะจะแย่อยู่แล้วเรายังไปเติมความเสื่อมเข้าไปอีกมันเร็วขึ้น ทรัพย์ที่มีก็สูญไปคิดไปคิดมาไม่เอาดีกว่า แต่ปัญญามันเกิดซะแล้วมันก็จะเบรกห้ามล้อได้ ในส่วนนี้ ฉะนั้นเมื่อเรา อบรมบ่มเพาะเจริญมรรควิธีเนี่ย มันก็จะกลายเป็นปัญญาที่เกิดมีสติที่เรามีปัญญาที่เรามีมันมาพร้อมกันเลย เขาเรียกว่าสติมาปัญญาเกิดใช่ไหม แต่ถ้าสติเตลิดจะเกิดปัญหาฉะนั้นในตัวสตินั้นเป็นตัวที่นำพาให้ปัญญาแต่ตัวปัญญานั้นเนี่ยเมื่อเกิดมาแล้วเนี่ย มันสามารถจะใช้ ในการพิจารณาทุกรูปแบบในชีวิตประจำวัน อาจารย์เชื่อว่าญาติโยมทั้งหลายนั้น ผู้ที่ทำทาน ผู้ที่รักษาศีล ผู้ที่อบรมภาวนาอบรมบ่มเพาะ ขัดเกลานิสัยของตนด้วยปัญญาทั้งหลายนะพิจารณาตัวเองไม่ต้องไปพิจารณาใคร เพราะส่วนใหญ่การเจริญภาวนาเขาไม่ได้ดูคนอื่นเลยเขาให้ดูเรานี่แหละนะว่าเราเนี่ยมันต้องแก้ไขอะไร สำรวจตรวจสอบตัวเองคุณโยม นะดูตัวเจ้าของอย่างเดียว นะฉะนั้นการดูคนอื่นเนี่ยมามากแล้ว หลับตาปุ๊บเห็นหน้าคนนั้นหลับตาปุ๊บเห็นหน้าคนนี้แต่หลับตาปุ๊บไม่ค่อยเห็นหน้าตัวเองเลยเพราะว่าเราไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ดูแลตนเองได้ดี แต่ถ้าเมื่อไหร่เราหลับตาปุ๊บเราเห็นหน้าตัวเองเห็นตัวของตัวเองว่าไอ้ร่างขันของเรามันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ สภาพจิตใจของเราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ในความเสื่อมที่เกิดมีเราจะต้องรีบตุนคนเรียกว่ารีบขวนขวายความดีอย่างไรก่อนที่มันจะเสื่อมไป อันนี้ก็เป็นธรรมะที่นำมาฝากญาติโยมก่อนนอนนะให้เรานั้นได้รับพรด้วย ในค่ำคืนนี้สิ้นเดือนแล้วนะผ่านพ้นไปด้วยดีเดือนหน้าฟ้าใหม่อย่างนี้ก็ขอให้ญาติโยมมีแต่ความสุขีตลอดไป ฉันขออนุภาพแห่งพระพุทธคุณ ช่วยค้ำจุนเป็นกองบุญหนุนวาสนาคุณความดีที่สั่งสมครั้งนานมาช่วยนำพาให้วัฒนาก้าวหน้าขึ้นไป ให้ทุกวันผลบุญนั้นส่งถึงจิตนำลิขิตทางชีวิตสว่างไสว ให้อิ่มเอมในความดีนี้ร่ำไปอยู่แห่งใดให้สดใสทั่วทุกทิศทาง ผ่านวันนี้ถึงวันหน้ายิ่งผาสุข หมดสิ้นทุกอุปสรรคไร้ขัดขวางเรื่องเศร้าโศกโรคภัยให้เบาบางตลอดทางมีแต่สุขจวบนิรันดร์เทินอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโรธรรมวัชันติอายุวันโนสุขังพระหลังค่ำคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ขอเจริญพร